สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาทำนายดวงความรักและครอบครัวให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ประจำผู้ที่เกิดวันพุธค่ะนะคะ เป็นรายปักษ์นะคะพี่น้องเนาะก็คือครึ่งเดือนหลังนี้ก็คือตั้งแต่ควบคุมตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2562 เช่นเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยตามคำเรียกร้องของพี่ๆน้องๆบางท่านอยากจะดูในเรื่องของความรักและก็ครอบครัวบ้างนะคะ ป้าหมอก็เลยจัดให้ไปเนาะจริงๆก็ไม่อยากจะ ป้าหมอไม่ค่อยจะทำนายในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ว่าที่ทำนายให้นั้นเพื่อเป็นแนวทางนะคะ คำว่าละเอียดอ่อนนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่า เราพูดเนี่ยมันในเรื่องของความรักนะ มันจะไม่เขาเรียกว่า มันไม่เป๊ะนะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนนะคะ เป็นเรื่องระหว่างคนสองคนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแนวทางได้ และก็ถ้าเกิดเอาแนวทางดีๆไปปรับใช้เนี่ย ชีวิตคู่ของเราหรือความรักของเรานั้นเนี่ยก็จะลงตัวค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลานะป้าหมอจะ พูดนะคะโดยลักษณะนิสัยของผู้ที่เกิดวันพุธในเรื่องเกี่ยวกับความรักกันนิดนึงค่ะ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะ อันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะเล่นๆนะคะขำๆเนาะ เขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธนั้นเนี่ยเป็นคนธาตุลมกรด นะคะเป็นคนธาตุลมนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เป็นคนมีเสน่ห์ผู้ที่เกิดวันพุธอะในเรื่องของความรักอะเนาะใครเห็นคนที่เกิดคนเกิดวันพุธเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอยากคุยอยากเข้ามาคุยด้วยเป็นคนมีเสน่ห์ไงคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักนั้นรู้สึกว่าจะฟุ่มเฟือยไปนิดนึง <laughs> หวานเสน่ห์ในลักษณะแบบนี้ไม่รู้ตรงกับพี่น้องหรือเปล่า <laughs> นะแล้วก็บอกว่า เป็นคนที่ บูชาความรักเป็นใหญ่ ถือเรื่องความรักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนั้น แล้วก็เขาบอกว่าเป็นทาสของความรัก ทีเนี้ยเป็นทาสของความรักไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าหลง ก็เรียกว่ารักได้แต่อย่าหลงนี่นะถ้าหลงแล้วเราจะเกิดความทุกข์แต่ถ้ารักโดยการให้เสียสละ อภัยอย่างเงี้ย สุดยอดเลยนะคะผู้ที่เกิดวันพุธเนาะแล้วก็มาดูนะบอกว่า สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะผู้ที่เกิดวันพุธก็คือบอกว่าเกณฑ์พบความรักนั้นเนี่ย จะมีอยู่2ช่วงอายุนะ ก็ช่วงแรกนะถ้าเกิดว่า17 22 25แล้วก็26อ่ะ ถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วลงตัวกันนะแต่งงานแล้วลงเอยกันอ่ะ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะ ช่วงอายุนี้นะ แต่ช่วงอายุที่น่าจะลงตัวที่สุดเนี่ย นะคะ อายุ ก็จะเป็นอายุในระหว่าง 23 27 แล้วก็ 33 อย่างเงี้ยใครที่ได้แต่งงานตรงช่วง3ช่วงนี้นะ3ช่วงอายุนี้นะคะ เขาบอกว่าจะอยู่กันยืดยาวไงแต่มันอาจจะไม่เสมอไปก็ได้นะคะอันนี้มันเป็นเพียงแนวทางกว้างๆนะ ที่เอามาจากที่เขารวบรวมมาให้อ่านให้ฟังนั่นเองค่ะ แล้วก็บอกว่าลักษณะคู่สมรส ของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นเนี่ยบอกว่ารูปร่างค่อนข้างจะ ท้วมหรือขาวเหลือง ไปสังเกตคนของเราดูว่าเป็นแบบนั้นไหมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ผ่านการสมรสมาแล้วหรือมีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วนะคะมากกว่าเรานั่นเองค่ะผู้ที่เกิดวันพุธนะแล้วก็รูปร่างลักษณะของเขานั้นค่อนข้างที่จะ บอบบางหรือบางนั่นเองนะเป็นคนที่ไม่อ้วนไม่อวบนะคะอย่างนี้นะแล้วก็ จะมี เขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่า เราอะแต่งงานหรือช่วงเนี้ยมันก็จะประคับประคองกันได้นะคะ มันดูในระยะเวลาด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า คนที่เกิดวันพุธอะ ถ้าเกิดว่า อยู่ด้วยกันแล้วอะไม่ลงตัวกับ คนรักนะคะ มันจะมีเหตุทำให้เรื่องอื่นแย่ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังไงคะ คำว่าแย่ไปด้วยอย่างเช่น มีทรัพย์สินก็จะเกิดการที่ว่าทรัพย์สินจะเสียหายหรือยังไงเนี่ยเกิดการ ขัดใจกันไม่สามัคคีกันเนี่ยมันจะเรื่องอื่นมันจะผ่านไปด้วย นะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธนะคะต้องระมัดระวังเลยค่ะตรงนี้นะ และถ้าเป็นคู่เนี่ยเขาบอกว่า คนวันจันทร์ อันนี้เป็นเนื้อคู่ป้าหมอนะคนวันจันทร์นี่ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะไม่เสมอไปนะคะ บางคนได้แต่งกับวันจันทร์นะมีคู่วันจันทร์เลิกรากันไปก็ตั้งเยอะแยะมากมาย มันจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเสริมด้วยนะคะอันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธ ทีนี้เรามาดูกันในเดือนเมษายนนะคะในรายปักหลังเนี่ย เราจะต้องมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังทั้ง ทั้งคู่เลยอะค่ะ ว่าควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชาย แล้วก็ป้าหมอจะทำนายในลักษณะ2กลุ่มนะ คือกลุ่มที่แต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้ว กับกลุ่มที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เรามาดู จับไพ่3ตัวนะคะ ตอบโจทย์โอเค ขอให้ออกมาแม่นยำนะคะ ครูอาจารย์ขา ครูอาจารย์บอกว่าวันนี้เหนื่อยจังเลยเว้ย <laughs> ขอแต่ครูอาจารย์กันจังนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะ มาดูพื้นดวงเป็นยังไง เห็นไหมคะ พื้นดวงนี่ก็บอกว่า ผู้ที่เกิดวันพุธขา ไพ่ตัวนี้พื้นดวงบอกว่า ผู้ที่เกิดวันพุธอ่ะถ้าเกิดว่ามีความรักอ่ะต้องให้เดินทางสายกลางเห็นไหมคะ เดินทางสายกลางก็คือพบกันระหว่างกลางก็ต้องปรานีประนอมกันให้เกิดกึ่งกลางให้ได้ อย่าให้หนักข้าง นะอย่าให้หนักฝ่ายผู้หญิงหรือฝ่ายผู้ชายนะต้องประคับประคองกันให้ได้แล้วไปให้รอดเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม และก็ เหมือนมันน่าจะตรงกับที่เขาเรียกว่าอุปนิสัยตัวไพ่ตัวตนของเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันพุธนะคะเห็นไหมไพ่ตาช่างเนี่ย เขาบอกว่า ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นเนี่ย เมื่อ เจอคู่แล้วหรือแต่งงานกันแล้วเนี่ย เราจะต้องปรับสมดุลให้ได้นะคะประคับประคองกันให้ได้อย่างเงี้ยไม่หนักข้าง ไม่หนักข้างมันถึงจะไปกันรอด แล้วก็หมายความว่าให้อยู่กันด้วยความที่พบกันระหว่าง กึ่งกลางนั่นเอง นะคะ แล้วก็ประคับประคองกันอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งมันน่าจะตรงกันนะที่เขาเขียนเอาไว้ก็คือถ้าไพ่ตัวนี้เนี่ยบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยคู่ส่วนใหญ่จะผ่านการสมรสมาแล้วเห็นไหม นะหรือเป็นพ่อม่ายนะคะอย่างนี้หรือผู้มีประสบการณ์มาเยอะอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ และในปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้ ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยเป็นยังไง ถ้าจะมีปัญหากันนะคะเขาบอกว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน <laughs> ถ้าจะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย เรื่องเงินไม่พอใช้ หยุดทะเลาะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว <laughs> หยุดทะเลาะแล้วรีบกันหาเงินช่วยกันหาเงิน มันก็จะได้ไม่ช็อตไม่หมุนเงินแบบนี้ อันนี้ก็พูดง่ายอะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องประคับประคองต้องเข้าใจกันนะคะอย่างนี้นะ และก็บอกว่า คนที่แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ทิ้งกันไม่ขาดนะคะเนี่ยถ้าสมมติว่าน้อยๆกันแล้วผันหลังกันไปก่อนเว้ยกูไปก่อนเลย สักพักหนึ่งก็จะต้องรีเทิร์นกลับมาเห็นไหมคะไพ่สองเหรียญ เพราะ <laughs> ฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเลยค่ะถึงทะเลาะยังไงก็ทิ้งกันไม่ขาด ก็ให้ประคับประคองกันไปปรับความเข้าใจกันไปนะคะในเดือนนี้นะนี่สั้นๆนะเราดู และสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วคบหากันยังไม่ได้ลงตัวเนี่ย ถ้าจะเลิกคบกันนะมันก็จะต้องกลับมาคุยกันใหม่ หรือณตอนนี้ผันหลังกันไปแล้วเนี่ยก็ต้อง ทำใจอย่าเพิ่งไปมีคนใหม่นะเพราะว่าไอ้คนเก่านะมันจะกลับมาอีก โอเคไหม กลับมาเที่ยวนี้เราก็ต้องมาคุยปรับความเข้าใจกันใหม่อันนี้ฉันไม่ชอบนะเธออย่าทำอันนั้นฉันไม่ชอบเธออย่าทำอันนี้ก็มาปรับความเข้าใจกันซะและก็จะได้เดินหน้าต่อไปอีกนะคะ โอเค และในอนาคตสั้นๆเป็นยังไง นะในเดือนเมษานี้นะผู้ที่เกิดวันพุธอ่ะ ไม่จากกันนะคะเห็นไหม สี่ไม้เท้าก็คือยังคงอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะสำหรับคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าณขณะนี้นะป้าหมอว่าถ้ามองในไพ่ตัวนี้ก็คือถ้าสมมุติ เราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ใหญ่ อย่างเช่นมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือบุคคลที่3ที่5ที่4ที่5อยู่ในครอบครัวใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ผู้ที่เกิดวันพุธอยากจะ ถ้าเป็นไปได้นะก็คืออยากจะให้แยกครอบครัวมาอยู่ต่างหาก มันจะได้เป็นการส่วนตัวไม่ได้รังเกียจครอบครัวเนาะแต่ก็ไปดูแลโดยปกติแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย แต่งงานแล้วควรที่จะมาอยู่เป็นครอบครัวนะคะของเราเอง มันถึงจะไม่มีเรื่องที่แบบจุกจิก มามากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ เป็นแนวทางนะคะผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ เพราะฉะนั้นคิดว่าในเดือนเมษายนนั้นเนี่ย ยังคงรักกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ นะ รักกันรักกันนะ ขอให้ ผู้ที่เกิดวันพุธ มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เข้าใจกันตลอดนะคะไม่ใช่เฉพาะเดือนนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ